โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราจะมาลองเล่นเกม GRID มันมันว่างครับวันนี้ ว่างก็ไม่มี จัดไป มันแหมมาถึงก็แข่งเลยไม่ทันแนะนำแนะนำตัวเลยโอ้ ขวางนายนาย นายขวางหน้าเราไหมอ่ะ มันแหมน อือหือเกือบครับ เป็นการดริฟที่น่าจะดีนะครับ อย่าน้องอย่าน้องอย่าน้อง โอ้ย หักในไปหน่อยครับ นี่แหละพวงมาลัยมัน power power แน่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  อย่าอย่าอย่า โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวโค้งครับเดี๋ยวซอย โอ้ย โอ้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  หน้าสะบัดนะ หน้าสะบัด มันแหมน
Three laps left.
โอ้ ข้าต้องแสงเจ้า โอ้ ประตูประตูประตูไปหมดแหละ
Watch out ahead.
มัน แหมนนั่นแน่หมุนหมุนเอา
Someone spun out.
เอออย่านะเพื่อนนายชนเราก่อนนะอย่าอย่าครับ เรามาลดนักเลงครับ วันนี้
Well, you've done a good job of smashing your car up at least.
เรามาแบบนักเลงครับ พังหมดแล้วอืม ที่ห้าครับ อยู่ที่ห้าแล้วครับ โอ้ธรรมดาไหมล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ ย
There's been a spin out ahead of you.
แน่แน่หมุนหมุนอ้าวอยากหมุนผมขึ้นที่สี่ครับ หมุนเหรอ มันไม่ได้หรอครับโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุกกระตุก อือหือ มันแหมนโอ้โหสี่รอบ
You've just set the fastest lap.
ที่สี่ แล้ว มันตามมาแล้ว โอ้ my god เบรกไม่ทัน หน้าสะบัด อืมอย่านะฮะ อย่าคิดที่จะแซงผม ทำไมผมรู้สึกว่ารถคันอื่นเขาวิ่งกัน ไม่ชนเลย เฮ้ย แน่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 อย่าอย่าครับ นั่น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  ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดก โอ้ แหม อย่าอย่าที่หนึ่งต้องเป็นของเรานาย นายอย่านาย โอ้นายเร็วอะ ขี้โกง
You just put in a new personal best.
ว่ะ มันแหมนนั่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 น เบรกทำไม
Not far to second from third.
ลู ก
Don't let him create a gap.
โอ้โห
Close him down.
นี่มัน นี่มันขี้โกงกันนี่ว่า โอ้ย แน่ท้ายมันพังแล้ว เห็นไหมมันขวางอะ ขวางอะ อย่าขวางครับทีหลังนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เบียดหน่อยนึงด้วย อื้อหือ นักเลงครับ รถนักเลง อย่า อย่าครับ อย่า ไม่ให้แซงหรอกครับ อย่ากระตุกดีครับ กระตุกนี่ผมตายเลยนะ โอ้ ไปแล้ว มันตายแล้ว โอ้ my god อืม เหยียบ มิดไหม จะดิฟทำไม อื้อหือ ตัดหน้า
You're in the top three. Push for the win.
เป็นการตัดหน้าที่เทพ เอาเฮ้ย ไม่ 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 อื้อหือ ที่สี่ว่ะครับ แหมน อื้อหือ เยินเลย ได้ที่สี่นะ นี่มาแข่งรถหน้าว่างก็จะมาแข่งอะไรที่ก็ไม่รู้นะ ก็อย่าลืมกดนะครับ กดติดตาม Channel นะครับ กดไลค์ใน Video ให้ด้วยนะครับ หากชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็กดกรรม สวัสดีครับ